กรบูชาพระรัตนตรัย บทกลอนที่ 2 กลอนคุณบิดามารดา บทกลอนที่ 3 กลอนลา ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้เลยค่ะ พระคุณแม่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหน เป็นหัวใจของลูกได้พึ่งพา พระคุณแม่ยิ่งใหญ่กว่าธารา น้อมวันทากราบแม่ด้วยใจเอ่ย นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาลาพวงดอกไม้ มาลาพวงดอกไม้ มาตั้งไหว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระพุทธ ผู้สูงสุดในโลกา มาลาพวงดอกไม้ มาลาพวงดอ ไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชาคุณพระธรรม ช่วยชักนำด้วยคำสอน มาลาพวงดอกไม้ มาลาพวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ ขอบูชาคุณพระสงฆ์ ผู้ดำรงศาสนา ผู้บิดาและมารดา บุญคุณนั้นหนาดังแผ่นฟ้าแผ่นดิน ข้าพระองค์ขอรบกวนมุนินทร์ ทั่วทั้งแดนดินยอมยกย่องบูชา เกิดมาแก้วตายาใจ และมีผู้ใดคอยป้อนข้าวป้อนปลา ยามเจ็บไข้ผู้ใดหนอเยียวยา สอนวิชาให้อยู่รอดปลอดภัย เติบใหญ่เป็นผู้เป็นคน มีความสุขล้นมียศศักดิ์นา พ่อแม่คอยอนุโมทนา คอยเมตตาให้ลูกได้ดำรง ก ก่อนตายมาลายชีวิต ต่างให้ทรัพย์สินบรรดาลูกทุกคน นี่ละนะบุพการีตน ในสากลหาเทียบเท่าเรานี้ ท่านคือหลวงพ่อทองของเรา เป็นลูกเป็นเต้าอย่าปลาบปลื้มลืมตน ทางเศรษฐีหรือผู้ดีมีจน น้องกมลปนยีวาพัดวี กตัญญูกตเวที อันเรื่องเหล่านี้คือข้าราคาคน ตาโบราณสรรเสริญเยินยน
หินเหล็กไหลบ่
ให้เป็นคนล้ำเลิศประเสริฐงาม อุปถัมภ์เมื่อยามเฒ่าแก่ ทั้งพ่อทั้งแม่และปู่ย่าตายาย มอบเคารพองค์พิวันยานาย น้อมประนอมใจให้สมสุขสำราญ แทนคุณเมื่อถึงการวายชนม์ เร่งสร้างกุศลในผลบุญให้ทาน กุศลทานเหมือนยานกลไก ไหลเลื่อนไปหนุนเนื่องเมืองสวรรค์ เทวารักษ์เมืองบน โมทนากุศลในผลบุญให้ทาน เปล่งวาจาสาธุสาธุการ แล้วลงจารเขียนชื่อในแผ่นทอง ผู้ใดได้ก่อทุกข์ราม ทำความเจ็บช้ำให้พ่อแม่แห่งตน มีชีวิตอุปการีชน ทุกทุกคนพึ่งตนอเวจี กตัญญูกตเวทีธรรม จึงเขียนสอนย้ำเน้นในเรื่องแทนคุณ ลูกกี่คนพ่อแม่คอยเกื้อกูล ให้สำนึกบุญ แทนพระคุณท่านเถิด ละว่าโอ้น้อ บุญเอ๋ย บุญเหลือล้น เกิดเป็นคน ย้อนพ่อแม่เด่นโน แม่คนเลี้ยงลูกน้อยจนได้เป็นใหญ่มา ลานว่าคุณพ่อแม่นั้นมันหนักหน่วงกว่าภูผาเด่นโน คุณบิดามารดา หาเปรียบปานบ่มีได้ เฮาทั้งหลายบูชาไว้เหนือหัวเกล้ากระหม่อม ควรเคารพและนอบน้อมบูชาไว้นั้นที่สูง พวกพ่อลุงแม่ป้าหลานขอกล่าวโนหยิบยก พ่อเป็นก่อนสาธกยกประมู ขึ้นมาเว้า ลานว่าคุณมารดาเจ้ามีหลายล้นเหลือ แม่ทนฝืนเลี้ยงลูกน้อย จนได้เป็นใหญ่มา ฮักเท่าดินท้องฟ้า สาบานว่าสิตายแทน แม่หวงแหนบุตตา จนใหญ่สูงเพียงฟ้า ยามลูกอ่อยไหว แม่เอานมมาป้อนมาแม่ ตามใจลูกสู่ด้าน แม่ให้ลูกสู่แนว คุณพ่อแม่เปรียบดังแก้ว ลูกขอกล่าวบ่ลืมคุณ แม่การุณแทนฮักตั้งแต่เฮายังน้อย แม่คอยอ้อยคอยเว้า เอาผ้าแพรมาทุ่มโฮมแม่ คุณพ่อแม่เปรียบดังฟ้า หาแนวเทียบกะบ่มี และขอให้ลูกทุกท่านเพียรเลี้ยงพ่อแม่ตนแน่ ระวังให้อยู่หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน หมั่นให้ทานรักษาศีลพ่อแม่เฮานอตามนั้น และไผผู้ทำดังนี้ บุญคูณสิอยู่ส่ง ให้พระสงฆ์น้อมมาทงเจริญสุข ทั่วสู่คน โอ้ยเด้อน้อง โอ้ย นั่นละนะ นั่นละนะ เป็นการอันสมควร เป็นการอันสมคว วันมวลดิฉันขอกราบลา วันทาหมู่ทุกท่าน วันทาหมู่ทุกท่านที่มางานในวันนี้ โชคดีกันเถิดนา โชคดีกันเถิดนา โอกาสหน้าคอยพบกัน พวกช้าง